เสียงเตือนภัยครั้งสำคัญที่กำลังจะก้องกังวานไปทั่วแผ่นดินไทยในปี 2569 ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเล่าหรือความฝัน แต่มันคือสัญญาณเตือนจากฟากฟ้า และรอยต่อทางประวัติศาสตร์ ที่แรงสั่นสะเทือนจะเปลี่ยนชีวิตคนไทยทุกคนไปตลอดกาล ตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป อำนาจเงิน ภัยธรรมชาติ และชะตาชีวิตของคนจะเคลื่อนตัวพร้อมกัน ราวกับโดมิโนตัวแรกที่ล้มลง ความลับจะถูกเปิดโปง และความพินาศจะมาเยือนในวันที่ใครหลายคนยังไม่ทันตั้งตัว ฟังเรื่องราวนี้ให้จบเพื่อหาทางรอด และเตรียมรับมือกับมหาอาเพศที่กำลังจะเกิดขึ้น หากเรื่องราวนี้ทำให้คุณรู้สึกตื่นรู้ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำ และโปรดร่วมแสดงความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ เพื่อแบ่งปันมุมมองต่อเรื่องนี้ไปด้วยกัน ท่ามกลางสายลมเย็นที่พัดผ่านในช่วงรอยต่อของปี แผ่นดินสยามกำลังก้าวเข้าสู่ห้วงเวลาที่สั่นสะเทือนเลื่อนลั่นที่สุดในรอบกึ่งศตวรรษ ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสี และดวงดาวบนฟากฟ้าต่างเคลื่อนย้ายเข้าสู่ตำแหน่งที่น่าพรั่นพรึง นี่คือปีพุทธศักราช 2569 ปีที่ถูกขนานนามว่าปีม้าไฟ หรือม้าศึกที่คึกคะนองลุยไปในกองเพลิงมหาปลัย พลังงานของธาตุไฟที่ร้อนแรงที่สุดในรอบ 50 ปี พุ่งขึ้นสูงเสียดฟ้า ส่งผลให้ทุกหย่อมหญ้าเต็มไปด้วยความร้อนรุ่มและกระวนกระวายใจ ผู้คนต่างรู้สึกได้ถึงความผิดปกติที่กำลังก่อตัวขึ้น ราวกับคลื่นใต้น้ำที่รอวันปะทุ ตำราโบราณกล่าวไว้ว่า เมื่อใดที่ปีม้าไฟมาเยือน โลกจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ที่ไม่มีใครสามารถยับยั้งได้ พลังงานนี้จะแผ่กระจายเข้าไปในทุกส่วนของสังคม ตั้งแต่การใช้อำนาจของผู้นำไปจนถึงการดำรงชีวิตของชาวบ้านร้านตลาด กลิ่นอายของความขัดแย้งจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เหมือนควันที่ลอยออกมาก่อนที่ไฟจะไหม้ป่า ครั้งนี้มันไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของลมฟ้าอากาศ แต่เป็นเรื่องของชะตากรรมที่ถูกกำหนดไว้แล้วด้วยตำแหน่งของดาวพระอังคาร ดาวแห่งการสู้รบที่กำลังโคจรเข้าสู่จุดที่แข็งแกร่งที่สุดในรอบหลายสิบปี พลังของมันส่งผลให้เกิดความฮึกเหิม ความโกรธแค้น และความต้องการที่จะเอาชนะคัดค้านกันอย่างไม่ลดละ
ยามที่ดวงดาวสีชาติดวงนี้ส่องสว่างเหนือท้องฟ้าเมืองไทย มันคือสัญลักษณ์ของการประกาศศักดา ทั้งในแง่ของการป้องกันประเทศ และการแย่งชิงอำนาจภายใน จิตวิญญาณของนักรบจะถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง แต่อาจเป็นไปในทางที่สร้างความร้าวฉานมากกว่าความสมัครสมานสามัคคี บรรยากาศของบ้านเมืองจะดูอึมครึมและน่าอึดอัดใจ ความสุขที่เคยมีจะค่อยๆเลือนหายไป แทนที่ด้วยความกังวลใจถึงอนาคตที่ไม่มีใครตอบได้ว่าจะจบลงอย่างไร ทุกย่างก้าวของคนในสังคมจะถูกกดดันด้วยสภาวะแวดล้อมที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ราวกับมีคนมาคอยสับเปลี่ยนฉากหลังชีวิตอยู่ตลอดเวลา ความร้อนของปีม้าไฟจะทำลายความอดทนอดกลั้นของมนุษย์ลงทีละน้อย ความสงบที่เคยมีจะกลายเป็นเพียงฉากหน้าเพื่อรอวันแตกหัก ความวุ่นวายจะเริ่มปรากฏชัดเจนขึ้นตั้งแต่ช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไป ซึ่งถือเป็นวันเปลี่ยนชะตาสำคัญที่แรงสั่นสะเทือนจะเริ่มส่งผลจากจุดเล็กๆ และลุกลามออกไปเป็นวงกว้าง ราวกับไฟป่าที่ลามทุ่งไปโดยไม่มีอะไรหยุดยั้งได้ นี่คือจุดเริ่มต้นของการชำระล้างครั้งใหญ่ ที่จะแยกคนดีออกจากคนเลว แยกผู้มีปัญญาออกจากผู้หลงผิด เพื่อเตรียมรับแรงกระแทกจากเหตุการณ์อื่น ๆ ที่จะตามมาเป็นระลอกคลื่นในปีแห่งมหาอาเพศนี้ กลิ่นดินปืนและควันระเบิดจะเริ่มลอยวนอยู่ตามแนวชายแดนทางทิศตะวันออก ความตึงเครียดที่เคยเก็บงำไว้ภายใต้รอยยิ้มทางการทูตระหว่างไทยกับเพื่อนบ้านใกล้เคียง จะถูกจุดติดขึ้นด้วยประเด็นเรื่องพื้นดินและพื้นน้ำที่ยังหาข้อสรุปไม่ได้มานานกว่า 2 ทศวรรษ ข้อตกลงเก่าที่เคยทำไว้ในปี 44 จะกลายเป็นชนวนเหตุสำคัญที่ถูกนำมาถกเถียงกันจนเป็นเรื่องใหญ่โต สื่อทั่วโลกจะจับตามองมายังจุดเล็กๆ บนแผนที่ที่เรียกว่าพื้นที่ทับซ้อน เพราะที่นี่คือขุมทรัพย์มหาศาลที่ทุกคนต้องการครอบครอง ทั้งก๊าซธรรมชาติและน้ำมันใต้ท้องทะเล ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการอยู่รอดทางเศรษฐกิจ แรงอาถรรพ์ของดาวนักรบที่ทำมุมร้ายแรงจะส่งผลให้การเจรจาทางการทูตไร้ความหมาย เสียงปืนจะดังขึ้นเป็นระยะตามแนวป่าและท้องทะเล การลักลอบวางทุ่นระเบิดในเขตอธิปไตย จะทำให้เกิดการสูญเสียครั้งใหญ่ของเหล่าวีรบุรุษชายแดน
จนในที่สุดกองทัพไทยจะไม่อาจอดทนได้อีกต่อไป ปฏิบัติการสายฟ้าแลบที่ถูกเตรียมการมาอย่างดีจะเริ่มต้นขึ้นในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง เพื่อเข้ายึดและตรึงพื้นที่สำคัญคืนมา ความรวดเร็วและแม่นยำของปฏิบัติการนี้จะทำให้ทั่วโลกต้องทึ่ง แต่ในเวลาเดียวกัน มันก็คือจุดเริ่มต้นของความแตกแยกภายในใจของคนในชาติเอง ในขณะที่เสียงชัยโยโห่ร้องดีใจในชัยชนะดังกึกก้อง แต่อีกฟากหนึ่งของสังคมกลับเกิดความขัดแย้งทางความคิดอย่างหนักหน่วง มีกลุ่มคนที่กังวลถึงผลกระทบในระยะยาว ทั้งเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และการค้าขายชายแดนที่ต้องหยุดชะงักลง คนไทยจะเริ่มแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันอย่างชัดเจน ว่าควรรักชาติด้วยวิธีการใด ความเป็นเอกภาพที่เคยมีจะถูกกัดกร่อนด้วยอารมณ์ และคำพูดที่ทิ่มแทงกันเองในโลกการสื่อสาร การถกเถียงเรื่องอธิปไตยจะลามเข้าไปในโต๊ะอาหาร ในที่ทำงาน และในทุกที่ที่คนมาพบปะกัน จนกลายเป็นบรรยากาศของความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ ผลจากศึกครั้งนี้จะทำให้บทบาทของกลุ่มผู้คุมกำลังความมั่นคงกลับมามีความสำคัญสูงสุดอีกครั้ง บ้านเมืองจะตกอยู่ในสภาพที่ต้องการกฎระเบียบที่เคร่งครัด เพื่อควบคุมความสงบสุข การจัดการระเบียบสังคมใหม่จะถูกนำมาใช้เพื่อป้องกันมือที่ 3 ที่คอยจ้องจะแทรกแซงและกอบโกยผลประโยชน์จากความวุ่นวายนี้ ทุกคนจะเริ่มรู้สึกว่าเสรีภาพที่เคยมีกำลังถูกบีบให้แคบลง เพื่อแลกกับความปลอดภัยและความมั่นคงของชาติ การเปลี่ยนผ่านนี้จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและรุนแรงจนตั้งตัวไม่ติด ราวกับว่าโฉมหน้าของประเทศไทยที่เคยรู้จักได้หายไปในเวลาเพียงชั่วข้ามคืน และถูกแทนที่ด้วยระเบียบวินัยที่เข้มงวด ภายใต้สถานการณ์อันคับขัน ผลจากภัยสงครามที่มนุษย์ก่อขึ้น แผ่นดินไทยจะต้องเผชิญกับภัยพิบัติครั้งใหญ่จากน้ำมือของธรรมชาติที่ถูกเรียกว่าพญานาคตาบอด มวลน้ำมหาศาลจะไหลหลากลงมาจากทิศเหนือ ราวกับทำนบกั้นน้ำจากฟากฟ้าได้พังทลายลง น้ำปี 2569 นี้จะแตกต่างจากทุกปีที่ผ่านมา เพราะมันคือน้ำที่ไม่มีทิศทางแน่นอน มันจะไหลเข้าท่วมพื้นที่ที่ไม่เคยท่วมมาก่อนในรอบหลายสิบปี และจะมีความสูงจนน่าใจหาย
สถิติน้ำท่วมใหญ่เมื่อครั้งปี 2485 ที่คนรุ่นปู่ย่าตายายเคยเล่าให้ฟัง จะถูกปลุกขึ้นมาเป็นเรื่องจริงอีกครั้งในวันนี้ กรุงเทพมหานครที่มีสภาพเป็นแอ่งกระทะ และดินเริ่มทรุดตัว จะรับศึกหนักเป็น2เท่า มวลน้ำเหนือที่ไหลบ่าลงมา จะมาประจบกับน้ำทะเลที่หนุนสูงขึ้นอย่างผิดปกติทำให้เกิดภาวะน้ำล้อมเมืองที่หาทางออกไม่ได้ ถนนสายสำคัญจะกลายเป็นคลองยาวสุดลูกหูลูกตา การเดินทางในเมืองหลวงจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ผู้คนต้องอาศัยเรือและสะพานไม้ชั่วคราวในการสัญจรไปมา บ้านเรือนที่เคยโอ่อ่าสวยงาม จะจมอยู่ใต้น้ำที่ขุ่นมัวและเย็นเยียบ สร้างความลำบากยากเข็ญกับชาวบ้านที่ไม่มีที่ไป และต้องใช้ชีวิตอยู่บนชั้นสองของบ้าน ท่ามกลางความมืดมิด ทางภาคใต้ที่เคยเป็นแดนสวรรค์ของการท่องเที่ยว จะกลับกลายเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยสูงสุด คลื่นยักษ์จากท้องทะเลจะถาโถมเข้าหาฝั่งด้วยพลังที่มหาศาล แม้จะไม่ใช่คลื่นทำลายล้างแบบในอดีต แต่ความรุนแรงของมันก็เพียงพอที่จะพัดพาบ้านเรือนริมหาดและพื้นที่ทำกินให้หายวับไปในชั่วพริบตา แผ่นดินใต้เท้าจะเริ่มสั่นสะเทือนบ่อยครั้งขึ้น เนื่องจากการขยับตัวของเปลือกโลกใต้ทะเล ความหวาดกลัวจะเข้าปกคลุมใจของพี่น้องชาวใต้ จนไม่มีใครกล้าหลับตานอนได้อย่างเต็มอิ่มในคืนที่มีพายุพัดกระหน่ำ เพราะไม่รู้ว่าพญานาคตาบอดจะฟาดหางลงมาที่ไหนอีกครั้ง ภัยธรรมชาติครั้งนี้คือการเตือนครั้งสุดท้ายจากโลก พลังของธาตุน้ำที่มากเกินไป จะทำให้ธาตุดินอ่อนแอ จนเกิดแผ่นดินทรุดและดินสไลด์ตามเส้นทางภูเขา ตัดกัดการสื่อสารและการเดินทางระหว่างจังหวัดให้แยกออกจากกันโดยสิ้นเชิง ผู้คนจะเริ่มตระหนักว่าเงินทองที่มีอยู่มากมาย ก็ไม่สามารถซื้อความปลอดภัยได้ในวันที่ธรรมชาติเอาคืน การกักตุนอาหารและน้ำดื่มที่สะอาดจะกลายเป็นสิ่งจำเป็นสูงสุดในการดำรงชีวิต ทุกคนต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับธรรมชาติในแบบที่ต่างไปจากเดิม ต้องมีความรู้ในการเอาตัวรอดมากกว่าการวิ่งตามกระแสสังคม เพราะในปีมหาอาเพศนี้ ธรรมชาติจะไม่ปราณีต่อผู้ที่ยังประมาท และยังหลงระเริงในความสะดวกสบายที่เคยชิน ซ้ำเติมจากภัยธรรมชาติที่รุนแรง
เศรษฐกิจของไทยจะก้าวเข้าสู่ยุคที่มืดมนที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ มันคือยุคที่ผู้คนจะสัมผัสได้ถึงคำว่ากรรไกรหนีบอย่างถ่องแท้ เมื่อรายจ่ายในแต่ละวันพุ่งสูงขึ้นอย่างก้าวกระโดดจากต้นทุนชีวิตที่แพงขึ้นทุกอย่าง แต่รายได้ที่เคยได้รับกลับลดลงหรือหายไปโดยสิ้นเชิง ธุรกิจขนาดเล็กที่เคยเป็นลมหายใจของหมู่บ้านจะค่อยๆ มอดดับลง เพราะแบกรับภาระต้นทุนไม่ไหว ในขณะที่โรงงานขนาดใหญ่ที่ต้องพึ่งพาการส่งออก ก็ต้องเจอกับมรสุมจากต่างชาติที่ตั้งกำแพงสูงเพื่อกีดกันไม่ให้เราทำมาหากินได้สะดวก ผู้นำจากดินแดนฝั่งตะวันตกจะกลับมาพร้อมกับคำสั่งที่เด็ดขาดในการเก็บภาษีนำเข้าจากสินค้าไทยในอัตราที่สูงลิ่ว จนทำให้ของที่ผลิตจากน้ำพักน้ำแรงของคนไทยกลายเป็นของแพงที่ใครๆก็ไม่อยากซื้อ ในขณะเดียวกันสินค้าจากประเทศมหาอำนาจตะวันออกที่มีราคาถูกแสนถูก และคุณภาพไม่แน่นอนจะไหลเข้ามาวางขายเกลื่อนตลาดทำลายอาชีพของผู้ผลิตในท้องถิ่นจนแทบไม่เหลือที่ยืน พ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดจะพบว่าการหาเงินในแต่ละวันนั้นยากเข็ญเหมือนการงมเข็มในมหาสมุทร เพราะชาวบ้านทั่วไปต่างไม่มีเงินติดกระเป๋ามาซื้อของเหมือนแต่ก่อน หนี้สินที่สะสมมานานจะกลายเป็นกับดักที่คนไทยสลัดไม่หลุด สถาบันการเงินจะเข้มงวดในการให้สินเชื่อมากขึ้น จนเกิดภาวะขาดแคลนเงินทุนหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจฐานราก ความขัดแย้งระหว่างลูกหนี้และเจ้าหนี้จะรุนแรงขึ้นทุกวัน จนบางครั้งก็นำไปสู่การทะเลาะวิวาทหรือเหตุร้ายที่สะเทือนขวัญ ประชาชนจะเริ่มรู้สึกถึงความสิ้นหวังและกดดันจากทุกทิศทาง เหมือนถูกขังอยู่ในห้องที่มืดและแคบลงเรื่อยๆ ความสุขความสำราญที่เคยมีจากการบริโภคจะถูกแทนที่ด้วยความประหยัดมัธยัสถ์แบบสุดขีดเพื่อความอยู่รอดในแต่ละวัน ยามที่เศรษฐกิจพังทลายลงแบบนี้ จะมีผู้ฉวยโอกาสที่มองเห็นความเดือดร้อนของชาวบ้านเป็นโอกาสในการทำกำไร การกักตุนสินค้าที่จำเป็นและการขึ้นราคาอย่างไม่เป็นธรรมจะเกิดขึ้นทั่วไป ความเป็นธรรมในสังคมจะกลายเป็นเรื่องลวงตาในวันที่ทุกคนต้องเอาตัวรอด รัฐบาลเองก็อาจจะตกที่นั่งลำบากในการออกมาตรการใหม่ๆมาช่วย เพราะงบประมาณที่มีอยู่อย่างจำกัดถูกนำไปใช้กับเรื่องอื่นหมดแล้ว
การพึ่งพาตนเองและหลักเศรษฐกิจพอเพียงที่เคยถูกมองข้าม จะกลับมาเป็นทางออกสุดท้ายที่มั่นคงที่สุด ในวันที่พายุกระหน่ำซัดสาดเศรษฐกิจจนพังพาบไปทั้งเมือง ในยามที่ท้องฟ้ามืดมิดและผู้คนตกอยู่ในความยากลำบาก จิตใจของมนุษย์บางกลุ่มก็จะตกต่ำลงตามไปด้วย ยุคคนไทยปล้นกันเองจะเริ่มปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนในทุกพื้นที่ ความเชื่อใจที่เคยมีต่อเพื่อนบ้านหรือคนแปลกหน้าจะสูญสิ้นไป มิจฉาชีพจะเปลี่ยนรูปแบบการหลอกลวงให้ล้ำสมัยขึ้น ด้วยการสร้างตัวตนปลอมขึ้นมาในโลกเสมือนจริง เสียงที่พูดคุยในโทรศัพท์อาจจะไม่ใช่เสียงจริง ภาพที่เห็นในวิดีโอคอลอาจจะไม่ใช่ใบหน้าที่แท้จริง ทั้งหมดถูกสร้างขึ้นมาเพื่อขโมยความรักและความสงสารจากหัวใจของผู้คน เพื่อเปลี่ยนเป็นเงินตราเข้ากระเป๋าของตนเองอย่างเลือดเย็น เรื่องราวของมิจฉาชีพเหล่านี้จะกลายเป็นข่าวดังในทุกๆวัน แต่ที่น่าสลดใจที่สุดคือ หัวหน้าทีมที่คอยบงการมักเป็นคนไทยที่ไร้สามัญสำนึก จ้องจะล้างผลาญเงินออมก้อนสุดท้ายของคนแก่คนเฒ่าในบ้านเกิดตนเอง ความผิดบาปในใจไม่เคยมี มีเพียงความโลภที่พุ่งสูงขึ้นตามความรุนแรงของปีม้าไฟ นอกจากภัยจากเทคโนโลยีแล้ว ภัยที่มาในคราบของความศรัทธาก็จะรุนแรงขึ้นด้วย จะมีสำนักพุทธวจนะปลอมๆ หรือลัทธิแปลกใหม่ที่อ้างปาฏิหาริย์มาล่อลวงคนให้บริจาคทรัพย์สินทั้งหมด เพื่อแลกกับที่นั่งบนสวรรค์ หรือการหนีพ้นจากภัยพิบัติที่กำลังจะเกิด ความร้าวรานใจจะแผ่ซ่านไปทุกหมู่บ้าน เมื่อพี่น้องมองหน้ากันไม่ติดเพราะเรื่องเงินทอง ความสัมพันธ์ที่สร้างมาหลายสิบปี อาจจะพังทลายลงเพียงเพราะคำพูดโกหกไม่กี่คำ ศีลธรรมของคนในสังคมจะถูกกัดกร่อนด้วยสภาวะที่ต้องเอาชีวิตรอด ใครที่อ่อนแอกว่ามักจะถูกเอารัดเอาเปรียบอยู่เสมอ ยาเสพติดและอบายมุขจะกลายเป็นที่พึ่งทางใจของคนที่หาทางออกไม่ได้ นำไปสู่การเกิดอาชญากรรมที่โหดเหี้ยมมากขึ้นเรื่อยๆ จนประชาชนรู้สึกไม่ปลอดภัยแม้จะอยู่ในบ้านของตัวเองก็ตาม ท่ามกลางความมืดมิดทางจิตวิญญาณนี้ สิ่งเดียวที่จะช่วยฉุดรั้งใจไม่ให้ตกต่ำลงไปมากกว่านี้ คือความมีสติและความกตัญญู
ผู้ที่ยังยึดมั่นในความถูกต้อง และมีธรรมะเป็นที่พึ่ง จะเปรียบเสมือนตะเกียงที่ส่องสว่างท่ามกลางพายุร้าย แม้รอบข้างจะเต็มไปด้วยคนหลอกลวง และการเอารัดเอาเปรียบ แต่เขาก็ยังสามารถรักษาจิตใจให้บริสุทธิ์ และรอดพ้นจากภัยอันตรายมาได้ ด้วยผลบุญที่สะสมมา ความรู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมของโลก จะเป็นอาวุธสำคัญที่จะทำให้คนไทยรอดพ้นจากยุคคนไทยปล้นคนไทย และหวังว่าเมื่อผ่านพ้นปีมหาอาเพศนี้ไปได้ จิตใจของคนจะถูกขัดเกลาให้กลับมามีเมตตา และรอยยิ้มอย่างที่เคยเป็นในอดีตอีกครั้ง เมื่อกงล้อแห่งกาลเวลาหมุนเข้าสู่วันที่ 14 และ 15 กุมภาพันธ์ สัญญาณจากฟากฟ้าบ่งชี้ถึงจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของเหล่าผู้มีอำนาจในแผ่นดิน ราวกับท้องฟ้าเปิดทางให้เกิดการผลัดเปลี่ยนเวรยามของโชคชะตา บุคคลสำคัญที่เป็นเสาหลักทางการเมือง และผู้มีบารมี ต่างตกอยู่ในกระแสลมแห่งความเปลี่ยนแปลงที่รุนแรง ในช่วงเวลา 2 ปีครึ่งต่อจากนี้ วงล้อชีวิตของอดีตผู้นำทหารผู้เคร่งขรึม จะมีเกณฑ์ได้รับยศถาบรรดาศักดิ์และทรัพย์สินเงินทองที่เคยสูญเสียไปจะหวนกลับคืนมาสู่บารมีเดิมอีกครั้ง แต่ทว่าท่ามกลางความรุ่งโรจน์นั้น ก็มีคำเตือนถึงภัยเงียบที่มาในรูปแบบของปัญหาสุขภาพร่างกาย ที่อาจจะทรุดโทรมลงตามวัย และภาระหน้าที่อันหนักอึ้งที่แบกรับไว้บนบ่า ในทางตรงกันข้าม ผู้นำรุ่นใหม่ที่เปี่ยมไปด้วยอุดมการณ์จะพบกับมรสุมชีวิตที่พัดพาเอาตำแหน่งหน้าที่ให้หลุดลอยไปดั่งใบไม้ร่วง แม้จะมีความพยายามต่อสู้อย่างสุดกำลัง เพื่อให้ได้ความยุติธรรมกลับคืนมา แต่ดวงชะตาที่ถูกแรงบดขยี้จากดาวบาปเคราะห์จะทำให้เขาต้องเผชิญกับคดีความที่รุมเร้า และการถูกหลอกลวงจากคนรอบข้างที่หวังผลประโยชน์ บารมีที่สร้างมาอาจจะรักษาไว้ไม่ได้ในช่วงเวลาที่แผ่นดินร้อนเป็นไฟ เช่นเดียวกับนักการเมืองอาวุโสหลายท่านที่จะเผชิญกับชะตากรรมที่ผสมปนเปกัน ทั้งการได้อำนาจมาแต่ไม่สามารถรักษาไว้ได้นาน หรือการต้องสูญเสียสิ่งที่รักไปก่อนจะต่อสู้เพื่อให้ได้กลับมาในภายหลัง เป็นสภาวะที่น่าอึดอัดใจ เหมือนคนตกอยู่ในวงล้อมที่หาทางออกไม่ได้ง่าย ๆสำหรับผู้ที่เคยพลัดพรากจากมาตุภูมิมานานนับทศวรรษ ปี 2569 คือปีแห่งการเริ่มต้นใหม่ที่แฝงไปด้วยความสุ่มเสี่ยง ช่วงอายุที่เข้าสู่เลข 7 ตอนปลาย จะนำพาความสุขเกี่ยวกับลูกหลาน และความยิ่งใหญ่มาให้ในเบื้องต้น แต่ตำรากล่าวไว้ว่า ภาพความสำเร็จเหล่านั้นอาจจะเป็นเพียงภาพลวงตาที่เกิดขึ้นเพียงชั่วคราว ก่อนที่จะเกิดความพลิกผันไปในทางลบ จากน้ำมือของบริวารใกล้ชิดที่ไว้ใจที่สุด ขณะที่สตรีผู้สูงศักดิ์อีกท่านหนึ่ง ที่มีชะตากรรมผูกพันกับแผ่นดิน จะเริ่มหลุดพ้นจากความทุกข์ระทมที่กัดกินใจมานานหลายปี ด้วยความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีเมตตาธรรม จะนำพาสถานภาพและเกียรติยศกลับคืนมาสู่ตัวเธออีกครั้ง ช่วงปลายปีแห่งมหาอาเพศนี้ บรรยากาศทางการเมืองจะอบอวลไปด้วยการชิงดีชิงเด่น และการเจรจาลับที่ซับซ้อนเกินกว่าชาวบ้านจะเข้าใจ วลีโบราณที่ว่าขุนนางจะนั่งกินเมืองจะปรากฏเป็นความจริง เมื่อผู้ที่มีบุญเก่าหนุนนำและมีจังหวะชีวิตที่ประจวบเหมาะจะก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของอำนาจอย่างไม่คาดฝัน แต่การขึ้นสู่อำนาจท่ามกลางวิกฤตชายแดนและน้ำท่วมใหญ่นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย มันคือภาระที่ต้องแลกมาด้วยความรับผิดชอบอันมหาศาล สภาวะชะตาเมืองที่แตกเป็นเสี่ยงๆจะทำให้ผู้ถืออำนาจต้องพบกับอาการกินไม่ได้นอนไม่หลับภาวะวงถึงอนาคตของครอบครัวและประเทศชาติอยู่ตลอดเวลา นี่คือยุคที่คนดวงแข็งเท่านั้นจะอยู่รอด ส่วนคนที่บุญบาปไม่สมดุลจะต้องถูกกระแสคลื่นแห่งความเปลี่ยนแปลงพัดหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์อย่างน่าเสียดาย ในยามที่บ้านเมืองไร้ขื่อแปและผู้คนต่างใช้ความคิดของตนเองเป็นที่ตั้ง ความโกลาหลที่เกิดขึ้นทั่วไปทุกหย่อมหญ้า การแบ่งฝักแบ่งฝ่ายไม่ได้หยุดอยู่แค่ในสภา แต่ลุกลามเข้าไปถึงในใจของคนในครอบครัวเดียวกัน ความเห็นต่างทางการเมืองจะกลายเป็นเรื่องคอขาดบาดตายที่ทำให้พี่น้องมองหน้ากันไม่ติด เมื่อคนในชาติขาดซึ่งสติและความเมตตา พลังของดาวมฤตยูที่เล็งดวงเมืองจะทำงานอย่างเต็มที่ บีบคั้นให้สังคมไทยต้องตัดสินใจบนทางสองแพร่งที่มีทางถอยหลังกลับได้ หากเลือกทางที่ผิดจะนำไปสู่ความล่มสลายและพินาศทางเศรษฐกิจที่ยาวนานหลายสิบปี แต่ถ้ามีสติและเลือกทางที่ถูกต้อง
แผ่นดินจะถูกปฏิรูปให้ล้ำสมัยและมั่นคงยิ่งกว่าเดิม ท่ามกลางเสียงก่นด่าและความสับสน กองกำลังของชาติจะเป็นกลุ่มเดียวที่ต้องเข้ามารับหน้าที่จัดระเบียบสังคมใหม่ กองทัพไทยจะถูกบีบให้ต้องเปลี่ยนแปลงโครงสร้างภายในให้ทันสมัยตามกระแสโลก หากไม่ปฏิรูปตัวเองเสียใหม่ก็จะถูกทิ้งไว้ข้างหลังและกลายเป็นส่วนเกินของสังคม ความจำเป็นในการใช้กฎหมายพิเศษเพื่อควบคุมสถานการณ์ความวุ่นวายจากมือที่ 3 ที่คอยปั่นหัวชาวบ้าน จะกลายเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ประชาชนที่เคยโหยหาเสรีภาพแบบไร้ขีดจำกัด จะเริ่มเข้าใจว่าในยามวิกฤต ความสงบเรียบร้อยคือปัจจัยที่สำคัญที่สุดสำหรับการอยู่รอด และนั่นอาจจะเป็นชนวนเหตุที่นำไปสู่การเปลี่ยนผ่านอำนาจด้วยวิธีการที่เด็ดขาด ภาวะน้ำล้อมเมืองและความอดอยากจะทำให้ความศรัทธาต่อระบบระเบียบเดิมๆสั่นคลอน ผู้คนจะเริ่มมองหาที่พึ่งทางใจ และผู้นำที่มีบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมอย่างแท้จริง การเข้ามากระชับอำนาจของฝ่ายความมั่นคงในปี 2569 อาจจะไม่ใช่สิ่งที่มีคนต้องการ แต่มันคือเหตุจำเป็นที่เกิดจากวิกฤตซ้อนวิกฤต ทุกคนต้องเตรียมใจรับมือกับระเบียบวินัยที่เข้มงวดขึ้น การตรวจตราที่ถี่ถ้วน และการจำกัดสิทธิ์บางประการเพื่อป้องกันการแทรกแซงจากต่างชาติ ที่จ้องจะเข้ามาตักตวงผลประโยชน์ในช่วงที่ไทยกำลังอ่อนแอ โดยเฉพาะประเด็นเรื่องพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล ที่เป็นเหมือนบ่อทองคำที่ใครๆก็อยากได้
ความวุ่นวายของมวลชนที่สนับสนุนคู่อำนาจต่างกันจะค่อยๆ ถูกสยบลงด้วยพลังงานที่เหนือกว่า การเปลี่ยนแปลงแบบหักดิบจะทำให้คนไทยต้องปรับตัวอย่างขนาดใหญ่ ใครที่ยังหลงระเริงกับความเชื่อเดิมๆ จะต้องพบกับความผิดหวัง แต่สำหรับผู้ที่มองเห็นอนาคต และพร้อมที่จะก้าวข้ามความขัดแย้ง จะเห็นว่าการเปลี่ยนผ่านครั้งนี้คือโอกาสสุดท้าย ที่จะสร้างรากฐานของชาติให้แข็งแกร่งพอ ที่จะรับมือกับมรสุมโลกในวันข้างหน้า วงล้อแห่งอำนาจที่หมุนวนนี้จะนำพาสยามประเทศ เข้าสู่โหมดการปกครองที่เน้นความมั่นคงเป็นที่ตั้ง เพื่อรอเวลาที่ฟ้าจะแจ่มใส และดอกไม้แห่งสันติภาพจะเบ่งบานอีกครั้ง ในวันที่บ้านเมืองสะอาดบริสุทธิ์จากการชำระล้างครั้งใหญ่
เมื่อที่พึ่งทางโลกสั่นคลอน มนุษย์มักจะหันกลับไปหาที่พึ่งทางใจอันศักดิ์สิทธิ์ ในปีมหาอาเพศที่พญานาคตาบอดอาละวาดและกองทัพม้าไฟพยศอย่างหนักนี้ ท่านเจ้าคุณผู้มีเมตตาธรรมได้แนะแนวทางในการสร้างเกราะป้องกันภัยที่มองไม่เห็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์5สถานที่จะกลายเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทุกคน เริ่มต้นจากพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือพระแก้วมรกตซึ่งเป็นดั่งดวงใจของแผ่นดิน การกราบไหว้ขอพรจะช่วยประทานความร่มเย็น และปัดเป่าความร้อนรุ่มของธาตุไฟให้เบาบางลง ต่อด้วยพระพุทธโสธรและพระพุทธชินราช สองพุทธานุภาพที่จะบันดาลความสำเร็จและการคุ้มครองให้รอดพ้นจากภัยมืดทั้งปวง สำหรับเรื่องความปลอดภัยในการเดินทางและการใช้ชีวิต หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด คือที่พึ่งที่มั่นคงที่สุด พลังบารมีของท่านจะช่วยปกป้องผู้ที่ระลึกถึงให้แคล้วคลาดจากอุบัติเหตุหมู่ และภัยธรรมชาติที่คาดเดาไม่ได้ และที่สำคัญที่สุดสำหรับการแก้เคล็ดในปีที่พญานาคตาบอดพ่นน้ำใส่เมือง คือการบูชาพญาสุบรรณหรือพญาครุฑเทพเจ้าแห่งเวหาผู้เป็นใหญ่เหนือนาคทั้งปวง ตามตำราเชื่อว่าพญาครุฑมีฤทธิ์ในการสะกดพญานาค และล้างอาถรรพ์ที่มากับน้ำและดินสไลด์ได้ การมีรูปจำลองพญาครุฑไว้บูชา จะช่วยเสริมบารมี และขจัดสิ่งอับมงคลที่คอยจ้องจะแทรกแซงชีวิตในช่วงที่ดวงเมืองตกต่ำ แต่ถึงกระนั้นท่านเจ้าคุณก็ได้ย้ำเตือนอย่างหนักแน่นว่า เครื่องรางของขลังที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด คือศีลธรรมและความกตัญญู วัตถุมงคลใด ๆ ก็ไม่สามารถช่วยคนเลวให้พ้นผิด หรือช่วยคนที่ไร้สัจจะให้เจริญรุ่งเรืองได้ ในปีที่คนไทยจ้องจะปล้นกันเองนี้ คนที่มีศีลห้าเป็นพื้นฐานจะเหมือนมีเกราะแก้ว7ประการคุ้มกาย เทวดาจะคอยรักษาและดลใจให้รอดพ้นจากกลลวงของมิจฉาชีพ ความกตัญญูต่อบิดามารดาจะเป็นพลังงานอันบริสุทธิ์ที่ช่วยหนุนนำให้ชีวิตไม่ตกต่ำ แม้รอบข้างจะเต็มไปด้วยความล้มสลายและข้าวยากหมากแพง แต่คนดีจะยังคงมีกินมีใช้และปลอดภัยอยู่เสมอ ศรัทธาที่แท้จริงต้องมาคู่กับปัญญา ไม่ใช่ความงมงายที่หลงเชื่อตามคำชักชวนให้บริจาคทรัพย์จนหมดตัวเพื่อหวังปาฏิหาริย์
การเข้าหาธรรมะเพื่อทำใจให้สงบและปล่อยวางในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ จะช่วยลดความตระหนกตกใจจากข่าวลือและเหตุการณ์เลวร้ายที่เกิดขึ้นรายวัน พลังแห่งการสวดมนต์ภาวนาจะสร้างกระแสจิตที่เย็นเยียบ สยบความร้อนของปีม้าไฟ เมื่อคนไทยส่วนใหญ่หันกลับมามีศีลธรรมและยึดมั่นในความถูกต้อง แสงสว่างแห่งธรรมจะร่วมกันส่องนำทางให้สยามประเทศ พ้นจากเงามืดและอาถรรพ์พญานาคตาบอดไปได้อย่างสง่างามในที่สุด การแก้เคล็ดชีวิตในระดับส่วนบุคคลและระดับแผ่นดินในปีที่ต้องเสียเลือดเนื้อนั้น โหราจารย์ได้แนะนำวิธีการที่สร้างมหากุศลอย่างยิ่ง นั่นคือการเป็นผู้ให้เลือดเพื่อต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์ เมื่อชะตาเมืองมีเกณฑ์ต้องประสบกับอุบัติเหตุและสงครามจนต้องเสียเลือดตกยางออก การชิงบริจาคโลหิตล่วงหน้า ถือเป็นการแก้เคล็ดแบบหนามยอกเอาหนามบ่ง เปลี่ยนเคราะห์กรรมที่ต้องเสียเลือดจากอุบัติเหตุร้ายแรง ให้กลายเป็นการสร้างกุศลยิ่งใหญ่ เลือดที่ไหลออกจากกายด้วยความสมัครใจและเมตตาธรรม จะช่วยบรรเทาแรงอาฆาตของดวงดาวให้เบาบางลง และเปลี่ยนทิศทางของโชคชะตาจากความพินาศไปสู่การเยียวยารักษา การทำบุญในปีมหาอาเพศนี้ต้องทำด้วยใจที่บริสุทธิ์ ไม่ใช่การใช้เงินซื้อบุญเพื่อความรวย การทำทานแก่ผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากจากน้ำท่วมใหญ่ หรือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากภัยสงคราม จะเป็นการสร้างบุญที่เกื้อกูลกันในยามวิกฤต การช่วยเหลือเพื่อนบ้านที่เดือดร้อน และการแบ่งปันเสบียงอาหารในยามขาดแคลน จะสร้างกระแสแห่งความเมตตาที่ปกคลุมชุมชนให้รอดพ้นจากภัยพิบัติได้ กรรมใครก็กรรมมันไม่มีใครโยกย้ายได้ แต่การหมั่นทำความดีและใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย จะช่วยให้เรามีภูมิคุ้มกันต่อกรรมเก่าที่กำลังตามมาทวงถามในเวลาที่ดวงดาวให้โทษ คำสอนของพระเกจิอาจารย์ชื่อดังผู้ที่ถูกยกย่องเป็นครูบาใหญ่แห่งยุค ได้เน้นย้ำถึงเรื่องการปล่อยวาง และการอยู่กับปัจจุบันอย่างมีสติ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในปี 2569 ทั้งวิกฤตเศรษฐกิจและการเปลี่ยนแปลงของโลก ล้วนเป็นไปตามเหตุปัจจัย และวาระของโลกที่ถึงเวลาต้องชำระล้าง หากเรามัวแต่เป็นกังวลถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง หรือยึดติดกับความรุ่งเรืองในอดีต เราจะทุกข์ทนทรมานยิ่งกว่าเดิม
การยอมรับความจริงและการเริ่มแก้ไขจากตัวเองเป็นอันดับแรก จะช่วยให้เราเห็นช่องทางรอดที่คนอื่นมองไม่เห็น ท่ามกลางท้องฟ้าที่มืดมิด คนที่มีสติจะเห็นแสงดาวสองทางเสมอ นอกจากนี้ การสร้างความกตัญญูรู้คุณต่อแผ่นดินเกิด และการมีสัจจะในการดำเนินธุรกิจ จะเป็นสิริมงคลสูงสุดที่เงินทองก็ซื้อไม่ได้ ในปีที่สังคมเต็มไปด้วยการเอารัดเอาเปรียบ ใครที่ยังรักษาความซื่อสัตย์และรักษาคำพูด จะเป็นที่ต้องการของตลาด และได้รับการยกย่องชมเชยจากเทพเทวดา ฟ้าดินจะคอยปกปักรักษาคนที่มีคุณธรรม ให้ผ่านพ้นช่วงที่พญามัจจุราชออกทำงานหนักไปอย่างปลอดภัย เลือดทุกหยดที่สละเพื่อช่วยชีวิตคนอื่น และน้ำใจทุกหยดที่แบ่งปันให้เพื่อนร่วมชาติ จะร่วมกันถักทอเป็นร่างแหแห่งความดี ที่ปกป้องคุ้มครองคนไทย ให้ผ่านพ้นคืนวันอันแสนโหดร้ายนี้ ไปสู่เช้าวันใหม่ที่สดใสกว่าเดิม เมื่อการเดินทางของดวงดาวดำเนินมาถึงช่วงท้ายของปีแห่งมหาอาเพศ แสงสว่างที่รอคอยมานานก็เริ่มปรากฏชัดเจนขึ้นเหนือเส้นขอบฟ้า
ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวแห่งปัญญาและโชคลาภจะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่ให้คุณแก่ดวงเมืองสยาม ราวกับเป็นเทวดาผู้ใหญ่ที่ยื่นมือลงมาฉุดดึงแผ่นดินไทยให้พ้นจากหล่มลึกของความขัดแย้งและภัยพิบัติ พลังงานของม้าไฟที่เคยพยศอย่างหนักจะเริ่มอ่อนกำลังลง แทนที่ด้วยความเย็นฉ่ำของหยาดน้ำใจ และการเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ความล้มเหลวที่เกิดขึ้นตลอดทั้งปี จะกลายเป็นบทเรียนอันล้ำค่าที่คนไทยนำมาใช้ในการปฏิรูปประเทศครั้งใหญ่ ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในปี 2569 แม้จะดูเหมือนความเจ็บปวด แต่มันคือการผ่าตัดเนื้อร้ายออกจากร่างกายของชาติ ระบบที่เคยเน่าเฟะและการโกงกิน จะถูกเปิดโปงและชำระล้างด้วยอำนาจการจัดการใหม่ที่เด็ดขาดกว่าเดิม ประเทศไทยจะก้าวเข้าสู่ยุคของการใช้เทคโนโลยีอย่างมีจริยธรรม ประชาชนจะมีความรู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมของมิจฉาชีพ และไม่ตกเป็นเหยื่อความโลภอีกต่อไป เศรษฐกิจที่เคยพังทลายจะเริ่มฟื้นตัวจากการค้าขายรูปแบบใหม่ที่เน้นนวัตกรรม และการสร้างสรรค์ที่โลกต้องการ แสงสว่างแห่งความหวังจะเริ่มฉายส่องเข้าไปในใจของทุกคนที่อดทนฟันฝ่าอุปสรรคมาได้ หลังพายุใหญ่สงบลง
ท้องฟ้าจะสดใสและงดงามยิ่งกว่าที่เคยเป็นมา พี่น้องชาวไทยจะหันมาจับมือกันข้ามผ่านรอยร้าวที่เคยเกิดขึ้น ความสามัคคีที่เกิดจากการร่วมทุกข์ร่วมสุขในยามวิกฤต จะกลายเป็นรากฐานที่มั่นคงของชาติสืบไป ชะตาฟ้าอาจเป็นผู้เขียนบททดสอบ แต่การตัดสินใจและการกระทำของพวกเราทุกคนในวันนี้ คือผู้ที่กำหนดผลลัพธ์ในบั้นปลาย ขอให้จดจำปีมหาอาเพศนี้ไว้เป็นอนุสติเตือนใจ ให้ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท จงมีศีลเป็นที่พึ่ง มีสมาธิเป็นเครื่องนำทาง และมีปัญญาเป็นอาวุธในการดำรงชีวิต สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านพึงระลึกว่า ทุกวิกฤตมีวันสิ้นสุด และทุกความมืดมนมีรุ่งอรุณรออยู่เสมอ ขอให้ผลบุญจากการบริจาคโลหิต การทำทาน และความกตัญญูที่ทุกท่านได้กระทำมา จงเป็นพลวะปัจจัย ให้ทุกท่านและครอบครัว ประสบแต่ความสุขความเจริญ แคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันตรายทั้งปวง ในปี 2569 นี้และตลอดไป ขอให้ทุกคนมีสติที่ตื่นรู้ และพร้อมที่จะเดินหน้าเข้าสู่ยุคใหม่ที่รุ่งโรจน์และมีศิวิไลซ์อย่างแท้จริง บนแผ่นดินไทยอันเป็นที่รักยิ่งของเราทุกคนเสมอไปและตลอดกาลเทอญ จบเรื่องราวแห่งคำพยากรณ์และการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของสยามประเทศเพียงเท่านี้ ขอให้ทุกท่านโชคดี และมีชัยชนะเหนืออุปสรรคทั้งปวงตลอดกาลและตลอดไปละจ้า ท่านเอ๋ย ท่านเอ๋ย ท่านเอ๋ย